มันมีแต่ถือแต่กระปู
แฮ่เนาะ
แล้วมันถือเล็กน้อย
เอ้ย ถึกยังบ่ถึกจักโต มันบ่มีป่าลูกเอ้ย
นั่งถือสองตัว
ถึกจักโตถึกกระปูหมานกระปูบ่โตนะ เออเตอโรงเรียนได้หมากหยังมื้อนี้
ไอ้หมักแปดหมักเก้าไอ้หมักแปดหมักแปดหมักเก้า
หมากแปดหมากแปดหมากเก้า วิชาหยังได้ได้หมากแปด เขียน อืมเนาะ
สองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบสองหกสิบสองสองเจ็ดสิบสิบแปดสิบหกสิบเก้าสิบแปดสิบแปดเก้า
เก่งเก่งเก่ง อ่ะ สบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัสสุขุสุคนพี่น้องเนาะ บัสสุหมองสุบอนพบพอกันในช่วงค่อยค่ำลงแรง พี่น้องเอ๋ยเนาะ ก็คือมื้อนี้พ่อน้องแฝดก็ ออกมานะพี่น้องเอ้ยมาเกี่ยวข้าวในช่วงตอนแรงว่าสัก พี่น้องเนาะ ก็จะมา อัปเดตช่วงบรรยากาศพี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ยตรงไห้ตรงนาโอ้ย เพิ่งมาฮอดพอแฝดก็มัดเข่าได้น้อยนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ กำลังฮอดๆเมื่อยๆลงมาตรงนากันเลย โอ้ มาเบิ่ง สองคนนี่เห็ดหยังอันนี้ เห็นยังลูกสบายดีสบายดี
สบายดี
พากันเห็ดหยังอันน่ะ
ใจเบ๊
โอ้ยระวังเบ็ดกอกันเลยลูกเอ้ย
กระปูกินของเราสองตัว
กระปูกิน
ทั้งกระปูใหญ่ทั้งกระปูน้อย
ทั้งกระปูใหญ่ทั้งกระปูน้อย
ของแก่แม่กี่กี่เดือนก็สิว่าของไอ้มันกับท่านในวัด
ปอดตัว
บังเล่นไหนบังมีกระปู
ไผ่ปลาขี่เดือนให้
มันจุก
ไม่ตู้ เออมีปลาอยู่บ่ในนี่มาใส่นะ
อืมมันกินได้กินแต่กระปู
ได้กินแต่กระปู
อืม
ถึกแต่กระปูเนาะ
มันมีแต่โถมันมีแต่ถือแต่กระปู
เออ แฮ่เนาะ
แล้วมันถือเล็กน้อย
เออ ถึกยังบ่ถึกจักโต มันบ่มีปลาลูกเอ้ย
นั่งถือสองตัว
ถึกจักโตถึกกระปูหมานกระปูบ่โตนะ เออเตอโรงเรียนได้หมากหยังมื้อนี้
ไอ้หมักแปดหมักเก้าไอ้หมักแปดหมักแปดหมักเก้า
หมากแปดหมากแปดหมากเก้า วิชาหยังได้ได้หมากแปด เขียนหยังได้แปดนะ
เชียร์นั่นนั่นไอ้ดื้อ
เขียนเลขบ่ กอไก่เฮาเฮือน
โบเมน
น้องได้หมากหยังซะ
หมักหมักเจ็ดหมักแปด
หมักแปะ
หมากเจ็ดกับหมากแปด เอ้ยเก่ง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  เฮ้ยได้หมากเจ็ดกับหมากแปด มาใส่เบ็ดพี่น้องเลยโอ้
มันมันฟ้า
มันบ่มีปลาลูก
แม่ป้าจะไปใส่แถวโคกอก
โคกอกบ่มีน้ำ
ก็บอกไม่น่าแม่ว่าจะไปใส่น้องพือ
น้องพือบ่ไปได้พุ่นน่ะย่านเขได้เด้อ บ่ไปได้
น้องสะละ
น้องช้าแห่งเขหลาย น้ำเลิก น้ำท่วมหัว ย่านเขหลายเด้อ
น้ำเพียงคน
เออบ่ไปใส่อยู่นี่ละใส่ในนี่ละ
อะไรมันไม่มีปลาอะไรกินสักตัวเลย
<laughs> เออแล้วมันกัดแล้วมันกัดนั่นแหละลูกเอ้ย
เนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวมันก็ถึก
ลองพูดในถึง
<laughs> เออเดี๋ยวมันก็ถึกลูกเอ้ย เกือบ
น้ำมันไหลไงเป็ดกูมัน
เกือบไปตู้ลูก เอ๊บอืม เอาลูกเอาเกือบไปตู้นี่
นั่นไงไม่เล่นสักตัวเลย
ว้าตัว ยังไม่ได้ก็ใส่ไปลูก ปั่นรอนกันไว้แล้วบ่นี่ ปั่นคนละรอน โอ้พี่น้องเอ้ย
ว้าย
อยู่พุ่นรอนหนึ่ง
บ้า เฮ้ยมาใส่พี่
อยู่พี่ดอนหนึ่ง
จนมันไม่เปล่า
ฮะจงไว้ค่อยบ่ตัวนี้
มึงเอาคนเด้อมึง
อ่า มาน้ำลังนะให้เอาตัวนี้พี่น้องเอ้ย
กระปูมันจะกินเอง
ฝนมาตกมานี่พี่น้องเนาะ อ่าติดตัว เอา วัดแผดติดตั้งกล้องไว้ก่อนสะดะเกี่ยวเข่าก่อน เกี่ยวเข่าให้ พ่อแม่พี่น้องเบิ้ง เลย
จำปาไม่ได้แล้วแล้วมันจะกินแห้ง
ป่าน้อยบ่ลูก ป่าน้อยมันก็บ่ถึก นี่แหละพี่น้องเลยเนาะ เข้า งามอยู่ได้พี่น้องเลยงามเติบอยู่ แต่มีหญ้าแน่หน่อยนึง นี่พี่น้อง ธรรมดา นักอยู่พี่น้องเอ้ย มันยังตึง ตึงน้ำน้ำฝน เขากระเจียเป็นกำไว้แบบนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เพื่อว่าฝนตกมันก็จะได้แห้งไว้ ผักชีแยงก็งามงามพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะเอาผักชีแยงไปเบิ่งโอ้ความสูงของผักชีแยง ยาวได้พี่น้องเอ้ย เอ๊บ เข้าดังแล้วพี่น้องเอ้ย อืมเนาะ เอากระสีส้มสีอันนี้ก่อนให้มัน แห้งไว้ ปกตินี่เอาสิเกี่ยวปะเกี่ยวปะ เพราะว่าถ้ามันแดดดีนะพี่น้อง
ลงไหม
อันนี้มัน
ลงมาตอนมีน้ำหรือว่า
ฝนมัน เนี่ยฝนมันตก
บ่มีลูกเลย จะเห็นแล้ว
หามันไปบ่ปะเนี่ยไปบ่ถึกป่าจักเทื่อ
ไป ไปได้แม่นมีที่ติดกับ กับกระปูนะ กระปูจ้ะ ปูลายบ่
ใส่เอากระปูลูก
ฮะ
ใส่เอากระปู
ว่า
ฮะ
ลูกมันของเลยกระปู
ถึกอยู่ปะ
เดี๋ยวดูจักสองปู
ถึกสองตัว
สองแม่ลูก
สองเมลูก เอาเอาเอากระปูเอาเด้อ ระวังมันหนีมือเด้อ
แต่แต่ลูกมันตกน้ำไปอ่ะ
กระปูนะ
อ่ะอันนี้เดี๋ยวจะแม่มัน
แม่นบ่ ระวังมันหนีมือได้
จับหัวมันอ่ะ
จับกล้ามมันแล้วสิหนีมือ
แต่เขาต้องจับข้างหลังมันเหรอพ่อ
แม่นลูกเลย จับเองเอง
พ่อพ่อพ่อ
เฮ้ย
จับสินะ
เดี๋ยว
อันนี้กล้ามมันพ่อ
ฮะฮะ
อันนี้กล้ามมันเหรอ
ไหนกล้ามมัน
มันอยู่สินะพ่อ มันมีมันอยู่สิคนคนมาเอามัน
แม่นบ่
แล้ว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 มันก็ จับข้างหลัง นี่ก็ใส่ได้ ทำทำแบบกล้าเตะมันหลังยิบตรงนี้ โอ้โห อย่ามาขาย การก็ไม่ ยันป้าปู ยันโตแล้วมันจะนะจะเล่นมาใหม่ไม่มา
แม่นบ่บ่สั้นบ่
ใช่
ผู้ใดเล่าบังสูตรเป็นนะ มาเล่าให้พ่อฟังนี่
ไอ้
มาเล่าให้พ่อฟังอยู่พี่
แล้วบังสอง
มาเล่าอยู่พี่ เล่าบังชองก่อนไว้
ห้าสิบ สอง
มาเล่าอยู่พี่
สองเจ็ดสิบสี่แปดสิบเอ็ดเก้าเก้าแปดเก้าสิบไปเก้า
แม่นบ่
แม่น
พ่อบ่ได้ยินเด้ มาเล่าอยู่พี่จัง
อันมาแล้ว
ฮะ
อันมาแล้ว
ไอ้มาแล้ว มาเล่าพี่ไหม มาเล่าอยู่พี่
ว้ายขากล้องตอน
ลองดูหมอ เอ๊บ
สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบสองหกสิบสองสองเจ็ดสิบสี่สองแปดสิบหกสองเก้าสิบแปดสองสิบแปดเก้า
เก่งเก่งเก่ง ฮะ น้องนี่ น้องมาเรามาชูดเดี๋ยวพอพังแน่
พ่อพ่อตะกี้นะมึงไง
ฮะ
อันป้าครูบอก ไอ้ออกก่อนแล้วก็เราวางศูนย์ไอ้เราแล้วไปแล้วก็ป้าครูบอกไม่ไอ้กับเราไล่สิอันมักตามันมานั่งบอกออกไปเล่าอย่างนี้
เออ ตาบอกครับ เห็นยังคือบอกลูก
อันป้าครูบอกถ้าตาตาออกมาถ้าตาตาออกมา
ก็บอกบ่
อืม
โอ้ บอกน้องเด้อบัดนี้เด้อให้น้องออกบ่เด้อ น้องสามเด้อจ้ะ
บ่
ฮะ
สามหนึ่งสามสามสองหก สามสามเก้า
เออ
สามสี่สิบสอง
โดย
สามห้าสิบห้า
อ่า
สามเท่าไหร่วะ
สามห้าสิบห้า
สาม สามยังไงเนี่ย
สามหก สามหก
สามหกสิบแปด
สามเจ็ด
สามเจ็ด สามเอ็ด
สามแปด
สามแปดสามสี่
สามเก้า
สามเก้าสามสิบ
สามสิบสามสิบ
สามสิบสามสิบสามสิบ
สามสิบกับสามสิบสามสิบแหละบางซี่ได้สะ
ฮะ
บางซี่เป็นบ่ เฮ้ย
สี่หนึ่งสี่กระปุกของน้องเมื่อกี้กระปุกกินของน้องคือเก้า
กินคือเก่า
พ่อ
ฮะ
นิ่งๆได้
อยู่นิ่งก็ได้
อืม
ห้องเพลงชาติเป็นบ่
บัวเป็น
ห้องดู
ว่าเป็นนะ
บ่เป็นซะ ลองดูชาติลาว
ออกไปแล้วนะหน่อยหน่อยก็มุย
คือบ่คือบ่เป็นเลยลูก ฮะ
โอ้นึก
สาลาวบ่เป็น เอ้ยไปย่างพู
ไหนไหน
ย่างไปได้ไหมพู
ไอ้เก้ง
ไปย่างไป
โอ้ยน้ำเยอะจังเนี่ย
น้ำบ่ ใส่เกิบผู้ใดนะ ฮะ เกิบเจ้าไปใช้สิลูก ฮะ
ก็ไม่ตู้เราให้ไม่ตู้เอาไปให้ไม่ตู้ลูกเนาะ
จะเอาเกิบไม่ตู้มาใส่บ่สลูก เกิบตัวเองได้สะ ฮะ เกิบตัวเอง นี่พี่น้องอันนี้ข้าวเขียว ข้าวสุกพี่น้องเลยเนาะ พูดละเลาะไปทั้งพูดละพี่น้องเลยโอ้หนึ่งเดืองนะแม่ละ ข้าวสุกนะ อ้ายสุกเมื่อได้พี่น้องเลย ไปเบิ้งพอสิตั้งกล้องไว้นี่
กินยังเลยฮะ
เออ น้องใส่เบ็ดอยู่ ไปใส่เบ็ดน้ำนอง ลองเบ็ดเกาะกันเด้อ ฮะ
อยากจะว่าจำกินพ่อจอ
เออเราบางสามสาม
สามหนึ่งสามสามสองอ๊อก
อ่า
สามสามเก้า เก้าสิบเอ็ด
ฮะ
สามเก้าสิบเอ็ด
ฮะ
ทำอะไร
สามเก้าสามเจ็ด
สามเก้าสิบเจ็ดสามสิบเหรอ สามสิบเจ็ดสิบ
เออ
ก็ได้หน่อยแต่
ได้หน่อยวะ
โตโต้รักเป็นตอนไหนโตโต้
บางสี่เลยค่ะ
สี่หนึ่งสี่
อ่า
สี่สอง
สี่สองแปด
สี่สองแปด
สี่สามสิบสอง
สี่สามสิบสอง
สี่สี่สิบหก
สี่สี่สิบหก
สี่ห้าสาว
สี่ห้าเก้า
สี่หกสามสี่
สี่หกสี่
สี่เจ็ดสามแปด
สี่เจ็ดสิบแปด
สี่แปดสามสิบสอง
สี่แปดสามสิบสอง
สี่เก้าสามสิบหก
สี่เก้า สี่เก้าสามสิบหก
สี่สิบสี่สิบ
สี่สิบสี่สิบ
อ่า เก่ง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  ได้เดี๋ยวได้บางสามฮะ
หลังบังหา
บางห้า โอ้บ่ได้จังเล่าอีกบางห้าก็ได้มึงไงเดี๋ยวพอสอน เขียนได้แต่บอกกับไก่ฮอนฮอเฮือนน่ะ
เขาเฮือนที่น่ะอ๋ออ๋อเฮือนสิเขาเฮือนสิ พ่อ
ฮะ
เขาเฮือนนี่คือ เล่งฮะ
แม่เนาะ
อืม
เออ เออห้องเพลงชาติลาวนี่ยังบ่เป็นบ่ลูก
อะไร
บ่เป็น เออ
บ่ได้จักดีบ่
ยังบ่ได้จักดีบ่มื้อนั้นพอเห็นจะห้องอยู่ดอก ห้องดู
ได้ทำไรก็เอาทำนั่นดูในห้องด้วย
ห้องดู
ต้องแถลงความกล้าหาญออกไปดูเลย
อะไรเดี๋ยวจะเจอนะ
ฮะ ห้องมึง แสดงความกล้าหาญออกมา เข้าโตโต้
อะไรแต่ภาษาอังกฤษจะไหม
ฮะตัวตัวครูเพิ่นบอกเด้ เข้าโตโต้
ชาติลาวตั้งแต่ไรมา
ห้องเสือแล้ววะ ยืนตรง ยืนตรงนะห้อง
ตั้งที่ห้องไว้
สมเสคิดเจ้า อะไรแต่สมเสคิดเจ้า
ห้องเดี๋ยวลูก
ห้องไป ห้องใช้กินนี่
สมเสคิดเจ้า แต่แต่ตอนนี้
เดี๋ยวนี้ ชมเชยเชยคิดเป็นเจ้าเราถูกชนเผ่าเสมอภาพกัน บ่ให้พวกจักรพรรดิและพวกค่ายชาติเข้ามารบกวนว่าซั่นเด้อ ลาวทั้งมวลสู่เอกราช ไม่ยังโลก ไทย เออ ถึกป่าบ่
นี่นะ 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 นี่นะ
งามไปอยู่เจ๋มันเนาะ เจ๋นะงาม
แม่ใบเนี่ยหัว
โอ้มีน้ำนี่
มีน้ำแดงไปใส่ได้
น้ำน้อยเดียวลูก น้ำน้อยเดียวยังไม่ใช่เบ็ดบ่ ฮะ หลายนาทีพอสมควรพี่น้องเอ๋ยเนาะ เอาพอน้องแฝดก็จะได้ขอโต จบคลิปก่อนพี่น้องเอ๋ย หลายนาทีพอสมควรแหละพี่น้องเอ๋ยเนาะ โอ้ อ่าเข่าซุกอันนี้พี่น้องเอ้ย พูดฮอดพุ่นละฮอดป่าพุ่นละพี่น้องเอ้ยเนาะ เข่าซุกก็หลายเติบอยู่นะพี่น้องเอ้ย เนาะพูดทางนี้ก็เป็นหนองสะ เอาโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอตัวลาไปก่อนจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้พ่อน้องแฝดกสิขอกล่าวคำว่าสบายดีผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยว่าบ่ม่วนนนหูก็ต้องขอโทษขออภัยอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยเนาะสำบายดี